อันยองทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fluketha Channel วันนี้เราจะไป ทะเลกันนั่นคือทะเลพัทยานั่นเอง ไปไปกันเลยเปิดคลิปที่หน้าหอแบบงงๆ ไปกันเลยดีกว่า ตอนนี้ถึงเอกมัยแล้วทุกคนที่เขามาขึ้นรถตู้กัน ไปครั้งแรก เพื่อนบอกว่าขึ้นรถตู้ แต่ มาดูรถเป็นรถบัส ก็ถึงพัทยาเหมือนกันแหละมั้งนั่นแหละ แต่ตอนนี้ร้อนมาก เสื้อก็คือ ไม่ไหวแล้วทุกคนร้อนเกิน โดบก่อนวิตามินซี ตอนเช้าทุกคนต้องกินนะ จะได้ภูมิขึ้น รถออกแปดโมงอ่ะทุกคนตอนแรกนี่คือตั้งใจเลยว่า ตีห้ามาเลยเช้าสุดไปรอบเช้าสุดเพื่อนบอกว่ามีรอบตีห้า เป็นไงตื่น ตื่นอีกทีก็คือหกโมง ก็คือหน้าไม่ได้แต่งเวอร์ทาแต่ครีมกันแดดแล้วก็ ปากแดง เดี๋ยวไปเจอกันบนรถนะทุกคน
อันยองทุกคนตอนนี้ก็คือถึงพัทยาแล้วณจุดๆนี้ก็คือจะรีบแต่งหน้าแล้วก็จะออกไปแต่
ไปแล้วไพมือ อุ้ยเลือกจะอะไรอ่ะต้องต้อยขึ้นมาเหรอ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอแต้มก่อนนะอุ้ยมันจะอุ้ยแล้วมันจะฟังออกกันเนี่ยอ๋อไม่ได้ถูกสิอืออุ้ยเออมาอุ้ยโอ้ยไปได้พูดเด้อ อืม ไม่ออกไปหาแล้วว่าทำไงอ่ะ ทุกคนอุ้ยอันนี้ก็ต้องดีอันนี้ก็ต้องฝั่งเกียร์ อืมไม่ได้เป็นได้ขาวที่
มาแล้วทุกคนก็เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย ตอนนี้ก็ขอเกียร์ก่อน เราจะให้ทุกคนดูดีกว่าทุกคนก็ดูฟุกแต่งไปแล้วก็เราจะมองกระจกตรงนู้น ได้ดูจอพี่จองกับคันเลนเหรอ
ไม่รู้
อ๋อ อ่ะอ๋ออยู่กับคนละโลกแล้ว
อยู่คนละโลกจริง
อืม นี่ทุกคน primer ของ เมเลสเกอร์คือแบบจึ้งใจมาก
ยาลีมามี ไม่ได้ใช้ไม่ใช้เนี่ย เลยปะ กูมึงคิดดูห้องเนี้ย คือแบบ มันมาพอดรักกันที่นี่ระหว่างที่กูไปพอดรักที่อื่นนะมึง
เอาห้องนี้ผู้บ่าวเคยมาแล้วเหรอ
แล้วห้องมันว่างไหม
ก็ไม่ว่างนะก็เยอะอยู่นะ เอาอะไรมาว่างก่อน ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนไปแต่ละแต่แต่ออกไปข้างนอกเลยไม่แต่งอะไรละแค่นี้แหละแค่นี้ก็สวยละ
บาย โอ้โหวิกสามชั่วโมงเลยเหรอ
โอ้ กูวิ่งแบบกระล่อนอะ
สามชั่วโมง
ทุกคนตอนนี้คือ
แต่ดูกล้องในกล้องสวยนะคะ
ร้อนมากฮ้อนแบบ
ซ้อมตกนรก
ฮ้อนบ่ไหวแล้วว่า อ่าแล้วฉันต้องขับมอเตอร์ไซค์ในรอบเจ็ดเดือน รอดูเลยทุกคนรอดไม่รอด
ทาครีมกันแดด
ไปเจอกันที่ร้านบุฟเฟ่ค่ะ
ใส่แขนยาว
มาถึงร้านแล้วทุกคนตอนนี้ก็คือกำลังประเดิมด้วยการสั่งแบบรัวๆเว้ยผมยุ่ง อืม อุ้ยเหมือนฝาแฝดเลยอ่ะ
เก่ง อุ้ยสวยอ่ะ อืมมันสวยมาก
ไปดีกว่านะคะทุกคนตอนนี้ก็คือเราสั่งอาหารก่อน เดี๋ยวมาเจอกันตอนอาหารมาแบบตุ้มๆมาแล้วทุกคนนี่เพิ่งแค่เศษหนึ่งส่วนสิบที่สั่งไปฉ่ำมาก
อิตาลกิมาแล้วช้อนก็เทใส่ให้กูด้วยนะ
โอ้ my god คือตอนนี้เพื่อนหิวแล้วแต่ว่ายังกินไม่ได้
เพราะว่ารอมึงถ่าย
เพราะว่าใช่เพราะว่าต้องรอเราถ่ายก่อนทุกคนดูอันนี้อะไรนะหญิง
เอ่อแซลมอนโลคันทรี่
อะไร ว้าวฉ่ำๆแปดชิ้นจุกๆโอ้ยสงสารน้องปูคนนี้มากเลยอ่ะแต่ก็
อย่าแดก อุ้ยเราลืมเอาช้อนปะ
ขออภัยนะคะน้องปู ว้าว และบางฉ่ำ ไปไปทุกคนเริ่มกินกันเลยขอตัวไปกินก่อนนะ
เป็นไปให้ผู้บ่าวเองตามฉันด้วย ไม่ต้องถ่าย TikTok อีกนะดูสิชีวิตมัน
อืมมาเลยชิ้นที่สอง ยังแดก นะ อยู่ในกล้องฉันบ้าง
อร่อยมาก อ้าปากกว้างไม่ได้นะ อ้าปากกว้าง
เห็นกล้องไม่ได้นะเขินอะ
เราต้อง แบบแบบ โอ้
โอ้ย เบลพี่เวอร์
แซวไปบางที
ไปมั้งนะ กินไม่ได้นะ
ขอให้ได้ airtime สักหนึ่งนาทีอะ
หนึ่งนาทีเลย
ชอบมาก
อือหือ
มาแล้วทุกคนเมนูปลาหมึก
สั่งซาซิมิ
เริ่มเริ่มเริ่ม
ใช่ไหมค่ะ
ทำไมแข็ง
อุ้ย หอม
นี่ไงจ๊ะ
หอมมากณจุดจุดนี้นะคะคุณกิติ จ้วงมือแล้วค่ะ อ่าเอยเอยเก็บเออเรียนนิ้วแล้วนะคะ
เรียนอยู่ก็มา
ขอถามนะคะว่ามันแซ่บแค่ไหน
แซ่บแบบ แซ่บแบบ
ขอเป็นภาษาเมืองได้กับเจ้า
ล้ำขนาด
ไม่กินอาหารญี่ปุ่นต้องพูดญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นโอ้ยจี
ล้ำแต่แต่ อาสมาสมา
โอ้ยจี
ได้พูดละ โอเค อืมเออ มันไหล้ำขนาดนั้นเนาะ
ล้ำขนาดเลยเจ้า
ทุกคนดูแบบมาสามคนแต่ เหมือนสั่งเป็นครอบครัว
คือไม่ได้กินข้าวมาสามวันแล้ว
อืมเอาเถอะ ให้รู้ไว้เลยว่าตอนนี้ดิฉันอิ่มแล้ว
กินหรือเปล่า มาดูมาให้เราสั่ง
อืม
แต่ว่ากินได้ทุกคนอิ่มแต่กินได้
งง แล้วสั่งซูชิอีกไหมเนี่ย ไม่ ไม่เหลือ
เนี่ยทุกคนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอร่อยมาก อ่านสื่อคือกรรมได้ก่อน
ซูชิโร่ภูเขาไฟ
เออนั่นแหละทุกคน อะไรนะ <laughs> ซูชิโรภูเขาไฟ
ซูชิโร
ดูน้องทุกคน โอ้ เมื่อกี้สั่งมาสี่ชิ้นหมดละตอนนี้ก็เบิ้ลเลยเป็นแปด หมดแน่
มึงพูดเองนะ
อืม
เพราะกูไม่กินแล้วนะ
มันน่าจะห่อกลับได้แล้วมั้ง ไม่ได้ทุกคนไปบุฟเฟ่ต์ไปไปกินดีกว่า
สวัสดีค่ะ ออเดอร์ของคุณ ออเดอร์ของคุณลูกค้าได้แล้วนะคะ
อันนี้ ลาเต้หรือคาปู อันนี้คาปูคาปูชิโน่ค่ะอันนี้ลาเต้ อเมริกาโน่ค่ะ
มาแล้วทุกคนเจอกันที่คาเฟ่ ร้านชื่อว่า อะไรอะ Walking เหรอ
บ้านเล บ้านเล
ตรงแถว Walking Street นะทุกคนบ้านเล บ้านเลโฮมคาเฟ่นั่นเอง เฮ้ย นี่ไง เอ้ย ไหนอะ
นี่
ดัน ก็นั่นแหละ มันไม่มีอะไรทำเหมือนทุกคน การที่แบบได้ออกมาพักผ่อนจากการที่เราทำงานหนักมากๆใช่ไหม ออกมาพักผ่อนออกมาเที่ยวอะไรแบบเออมานั่งคาเฟ่อะไรแบบเนี้ยก็คือปล่อยจอยปล่อยชิลไปกับเพื่อนเวอร์ นั่งมองทะเลอย่างเดียวเลย ไม่รู้จะทำอะไร ก็เนี่ยเอากล้องขึ้นมาตั้ง แล้วก็ บอกเพื่อนว่าเออเก็บฟุตเฉยๆนะ คุยแล้วก็คุย มันก็เป็นการดีท็อกตัวเองในระดับหนึ่งอะทุกคน เพราะว่า เข้าสู่วัยทำงานแล้วอะก็ไม่คิดว่ามันจะเหนื่อย ขนาดนี้ การที่แบบวันหยุดแบบวันสองวันได้ออกมาพักผ่อน กับตัวเอง ก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยแหละ ฟลุกว่านะ ทุกคนก็คงเป็นเหมือนกัน หาวันพักผ่อนกันด้วยนะทุกคน ไปไปชมคลิปกันต่อ เอาล่ะทุกคนตอนนี้กำลังจะไป เพิ่งออกจากคาเฟ่มาใช่ไหม แล้วก็ตอนแรกว่าจะไปหาดละ แต่เพื่อนบอกว่ามีที่หนึ่งแบบ ต้องไปถ่ายรูปให้ได้เลย เขาเรียกว่าอะไรนะหญิง อะไรเท้าๆนะ ให้เกียรติตอนที่ฉันอัดคลิปหน่อย เร็วๆอย่า shot feel
ก็มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
โอเคนะคะทุกคนเพื่อนก็ไม่รู้ แต่แต่บอกว่าสวยนะ อืม มันเป็นหอคอยสักอย่างทุกคนก็คือเราจะไปถ่ายรูปกัน ซิง
ไปห้าขี่รถ
ไปค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปขับมอเตอร์ไซค์กันนะทุกคน เริ่มเลยเฮ้ยแสงสวยมาก ไปละ เจอกันที่นู่น
ไม่โอเค
เฮ้ยทุกคนดูสิ
เสียงคลื่นเอยใดเสียงลมทะเล ว้าว เป็นการแบบมาพักผ่อนจริงๆ คนสวยมาก เดี๋ยวให้ทุกคนไปดูไปดูอันนั้นกันดีกว่าหอคอย
มาประมาณช่วงสักประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งประมาณนี้ทุกคนไม่ค่อยร้อนกำลังดี แดดกำลังสวยแต่ต้องหันหน้าสู้แดดนะถ้าหันหน้าสู้แดดแล้วคือสวยเลย อ๋อเขาห้องว่าเขาห้องเขาห้องว่าประภาคารหรือเปล่า ก็ตะหลิน อืม
ก็ขึ้นมาแล้วทุกคนถ่ายรูปแบบกดรัวๆก็มีให้ชมประมาณนี้แหละทุกคนจริงๆรูปมันก็มีเยอะกว่านี้นะแต่ก็แบบเรายังมีสถานที่ไปต่อไง ขึ้นมาแล้วทุกคนตอนนี้ก็คือเพื่อนพา มาตรงจุดชมซีวิว เดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ทุกคนดู จันอุ้ยสวยไหม สวยมากเลย อู้ Oh my god จ้าเดน ทะเลฉ่ำมง อุ้ยมันเดินลงไปได้อีกเหรอ ไปไปไปจิน
ไม่มีคำว่าพัฒแต่
คิดก่อน
แต่ตอนมึงอยู่ข้างหลัง
แต่เพื่อคอนเทนต์นะทุกคนเราลงไปให้ทุกคนก็ได้เผื่อทุกคนอยากมาตามถ่ายรูป
ไม่มาเขาไม่มาเขาเห็นแล้วเขาไม่มาแล้ว
<laughs>
มึงสไลด์ลงไปยังเร็วกว่า
โอ้ย แต่ใดๆนะทุกคนถ้าขึ้นมามองวิวอ่ะก็คือสวยเลย ดู เราก็ถือว่าไอ้ลงมาให้ทุกคนเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็คือจะเป็นป้ายคำว่าอะไรนะพัทยานี่ไง P A T นู่นยาวไปนู่นเลย เหนื่อย <laughs> ก็
โอ้แสบตาไหม
อุ้ย
เอ ส
ยิ่งแบบว่าผิวแบบ
ผิวดี
ผิวแบบแทนๆยิ่งโดนแดดมันยิ่งโกอ่ะ
โลชั่นโลชั่น
เอ เอส เอ็ม อาร์ ค่ะฟังเสียงถอนหายใจ คือเพื่อนอ่ะบอกว่าให้เดินไปตรงนู้นแล้วอะไรนะ
วิวดี
วิวดี
เหมือนไม่ใช่ประเทศไทยเลย
บ่ไหลปุ๋ยแล้ว
เพราะว่า
เมย
แค่ขี่รถแล้วเวลาเนี้ยนะปวดท้องปวดหัวนะ
ทำไมอ่ะรถติดเหรอโอ้เอาแล้วไปทุกคนเราทำเวลา
เดี๋ยวจะ ไปส้มโนวา
ทำเวลาทำเวลาทำเวลา
โนวาแพติโน
บูทบูทบูทไม่อ่อมไม่อ่อมไม่อ่อม Oh my gosh oh my god
กี่โมงแล้วถ้ายังห้าโมงออก
ไปทุกคนตอนนี้เราจะไปทำคอนเทนต์ในคลิปนี้แหละที่คือเราจะนั่งฟังเพลงโง่ๆริมทะเลนะทุกคน
ไม่ต้องนั่งฟังเพลงมึงก็โง่
ไป ก็คือตอนนี้ แดดไปหมดละ เดี๋ยวมาใหม่พรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูบรรยากาศทะเลตรงนี้รอ อุ้ยแต่ตรงตอนนี้ก็สวยอยู่นะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาใหม่โอ้ตอนนี้ผมยุ่งเวอร์ คอนเซปต์ นั่ง นั่งเฉยๆที่ทะเลก็ยังอยู่
สวยเนาะ
ตอนนี้คือนั่งโง่ของจริงทุกคน นี่แหละนั่งดูบรรยากาศจอยๆ
ก็ถ่ายมาตอนไหน
เดี๋ยวให้ดูทะเลไปพลางๆ
อ๋อ อีตรงนั้นน่ะเหรอ
ไหนๆก็มาละทุกคนนั่นแหละ เอากล้องมาเลย ถ่ายไปรัวๆเลยจ้า mood and tone รูปภาพตอนพระอาทิตย์ใกล้จะตกก็ประมาณนี้แหละทุกคน ถ่ายรูปเปิดแฟลชสวยอยู่นะแบบสวยเลยอะไปไปนั่งกันต่อ
พูดทำไม
โพสทำไม
อุ้ยขาใหญ่ อุ้ยขาใหญ่
<laughs> ลูกค้าใหญ่ ลูกค้าใหญ่
อุ้ยทำไมมุมนี้ผอม
สวยมาก
อุ้ยสวยมากแสงสวยมาก
สวยจริง นี่ สวยมากแต่ถ่ายในกล้องไม่สวย แต่ของจริงสวยมาก
มีทริค you know.
เนอะ
สำรวจเสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้คือพระอาทิตย์ตกไปหมดละ แล้วก็ถ่ายรูปเป็นเรฟไปเรียบร้อย แต่พรุ่งนี้เช้าก็คิดว่าน่าจะอีกมูดหนึ่ง ไปทุกคนวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ ไปละ